นวนิยายเรื่องย่อตื่นขึ้นและเดินทางไปทั่วโลก นี่คือประเทศที่มีซอมบี้หลายพันล้านตัว การฆ่าซอมบี้ การตัดต้นไม้ การขุด การสร้าง และการวางระเบิดบ้านผีสิงสามารถได้รับทรัพยากรการเอาชีวิตรอด ป่าไม้ปลุกพรสวรรค์รางวัลร้อยเท่า และรางวัลใดๆ ก็สามารถรับรางวัลเป็นร้อยเท่าได้ ถุงของขวัญสามเณรขวานมือขนมปังสองชิ้น น้ำสามขวดรางวัลร้อยครั้ง ไม่บังคับหนึ่ง ขวานร้อยมือขนมปังสองร้อยชิ้น น้ำสามร้อยขวดสอง อินทรีทะเลทรายเนื้อวัวสองตัวกระทิงแดงสามลิตรก่อสร้างบังเกอร์เสร็จแล้วคนงานพื้นเมืองสี่คนรางวัลร้อยครั้ง ไม่บังคับหนึ่ง แรงงานพื้นเมืองรุ่นเยาว์สี่ร้อยคนสอง คนงานพื้นเมืองระดับกลางสี่คนสร้างค่ายทหารให้เสร็จเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ารางวัลร้อยครั้ง ไม่บังคับหนึ่ง หนึ่งร้อยนางสาวเรนเจอร์สอง เรนเจอร์หนึ่งท่าตั้งแต่นั้นมาป่าไม้ก็อยู่ยงคงกระพันคนอื่นยังคงขุดและต่อสู้กับซอมบี้ เมื่อต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเขาได้นำ Reaper และกองทัพ Titan เข้าโจมตีเมืองเมื่อคนอื่นๆ เริ่มเป็นพันธมิตรเพื่อต่อต้านกระแสน้ำศพเขาได้บุกเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของบ้านผีสิงในพื้นที่หัวกูโอและตกนรก พี เอส ข้อความอยู่ยงคงกระพันทหารหัวรุนแรงไร้สารพิษ